ครับ goal ในการรักษานะฮะอย่างที่อาจารย์กรกิจเล่าให้ฟังนะ ก็คือเราจะต้องเอาคนไข้เนี่ยกลับไป นะสู่ภาวะเดิมเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ ป้องกันไม่ให้เกิด translation rotation แล้วก็ให้ได้ strong reconstruction นะครับ อันนี้คือ goal เป้าหมายของเรานะ แต่ว่าการให้ไปถึง goal แบบนั้นนะ มันไม่ง่ายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรู้ก่อนว่าเคสไหนต้องผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทุกรายนะฮะบางรายเนี่ยคนไข้ไม่ได้มี ความต้องการกลับไป ใช้งานเล่นกีฬา low lifestyle อย่างนี้ก็ไม่ต้องผ่านะครับ หรือมี partial injury ไม่มีอาการก็ไม่จำเป็นต้องผ่านะเราจะผ่าก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยมีอาการนะครับ แล้วก็มีการบาดเจ็บร่วมด้วย เช่นพวกหมอนรองหรือว่า ligament อื่นๆนะซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้อาการนี้แย่ลงเรื่อยๆนะครับ เดิมทีเดียวเนี่ยการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเนี่ยเราจะ รอนะการรอเนี่ยข้อเสียอย่างคนไข้จะเสียงานเสียการนะครับเขาจะต้องรอประมาณ 3-4 สัปดาห์รอให้เข่ายุบบวมนะฮะแล้วก็งอเหยียดได้ดี แต่ปัจจุบันเนี่ยพบว่าการที่เราทำ early surgery นะครับแล้ว early rehab อันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นทุกๆท่านเนี่ยมีส่วนสำคัญมากที่จะทำให้คนไข้กลับไปใช้งานได้เร็วนะครับ การที่เราจะต้องเสียเวลารออีก1เดือนเพื่อผ่าตัดนะฮะแล้วก็ return to play เนี่ยปัจจุบันพบว่า outcome เนี่ยไม่แตกต่างกัน แต่อยู่ที่การเตรียมตัวนะครับ แล้วก็การ rehab ของผู้ป่วย การ immobilization ที่ 30 องศาแบบนี้นะฮะสมัยก่อนเราสอนกันมาว่าเอ้ยต้อง immobilize อันนี้เป็นอันที่ทำให้คนไข้เนี่ย เข่าติดนะครับ แล้วก็เกิด scar rehab ช้ากล้ามเนื้อฝ่อลีบนะครับ งั้นไม่แนะนำให้ immobilize โดยเฉพาะยิ่งที่ 30 องศา เพราะจะเกิด flexion contracture แล้วอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์กรกิจเล่าให้ฟัง การที่ปล่อยให้เลือดอยู่ในข้อเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เกิด สมองเนี่ยมันจะสั่งการให้ quadriceps เกิด atrophy นะครับเขาเรียก AMI นะ arthrogenic muscle inhibition นะครับ งั้นปัจจุบันเนี่ยถ้าคนไข้ปวดบวมมากนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะ rehab ได้ แนะนำว่าอาจารย์ดูดออกนะครับ พอดูดออกเนี่ยคนไข้ก็อาการปวดลดลง แล้วก็จะสามารถ range motion ได้นะครับ ไม่ over protection การ over protection เนี่ยจะทำให้ return หรือว่ากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยช้านะครับ จาก arthrogenic muscle inhibition graft option มีเยอะ มี quadriceps hamstring แล้วก็ patellar tendon สมัยก่อน อาจารย์ผู้ใหญ่ อาจารย์โจอาจารย์ชนินนะฮะที่ทำเยอะมาก patellar tendon ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เพราะว่าเป็น graft ที่ดีมากเป็น bone หัวท้าย healing ไวนะครับ นะแนวโน้มปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีการศึกษาว่า ในโลกเราเนี่ยนะฮะทั้งโลกเลยนะฮะ hamstring เนี่ยตอนนี้นำเพราะว่าแผลมันเล็กแล้วก็คนไข้ชอบ 80% นะครับ patellar tendon เนี่ย drop ลงมาเหลือ 16% นะครับแล้วก็ quadriceps เนี่ยกำลังขึ้นมาตอนนี้อยู่ประมาณ 2-3% Allograft มีที่ใช้ในบางประเทศนะครับแต่ว่าในบ้านเราไม่ใช่เป็น first graft choice นะครับ graft choice ก็ยังเป็น hamstring แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเลือกชนิดกีฬานะครับ patellar tendon เนี่ยดีมากนะครับอย่างอาจารย์ชนินเนี่ยท่านผ่านักกีฬาทีมชาติ sprinter นักวิ่งทั้งหลายเนี่ย patellar tendon ดีมากเพราะว่าคนไข้จะไม่เสียฟังก์ชันในการตะกุยพื้น hamstring ยังดีนะครับงั้นคนไข้ที่ต้องตะกุยนักวิ่งทั้งหลาย sprinter ต้องใช้ patellar tendon hamstring ใช้กับคนทั่วๆไปนะครับอย่างผู้หญิงเล่นกีฬาอะไรเงี้ยไม่ได้concern cosmetic ก็ hamstring ก็ดีส่วน quadriceps tendon เนี่ยมันใหญ่นะครับเหมาะสำหรับกีฬาประเภทที่แบบนะเยอะๆใช้งานหนักๆเช่นพวกยูโดนะฮะมวยปล้ำทั้งหลายนะหรือว่าพวกกีฬาที่แบบต้องปะทะ quadriceps ก็ดีแล้วใช้ในพวก revision surgery นะครับ นั้นเราก็ต้องเรียก graft choice ปัจจุบันมี choice เพิ่มขึ้นนะฮะเช่น superficial quadriceps graft อันนี้อาจารย์พันนะกำลังจะตีพิมพ์ใช้ quadriceps superficial นะที่เป็น rectus femoris เนี่ยสามารถ harvest ได้ยาว ขนาดประมาณเกือบฟุตหนึ่งเลยฮะนะครับอันนี้คือ superficial quadriceps แผลนิดเดียวตรงเหนือ quadriceps นะ Peroneus longus นะครับมีการศึกษาปัจจุบันก็เป็นที่นิยมในหลายประเทศ propose ครั้งแรกที่ตุรกีตอนนี้คนใช้เยอะมากแต่ต้องคุยกับหมอ foot ankle ให้ดีนะเพราะบางทีเขาไม่ happy นะครับกับการที่เราไปเอ็นข้อเท้าเขามาใช้นะครับแต่ว่ามีงานวิจัยนะฮะเราก็ทำการศึกษาว่าฟังก์ชันข้อเท้า follow up ที่ 5 ปีก็ยังดีเดี๋ยวให้ดูนะครับ Peroneus longus ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีความนิยมที่จะใช้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นเอ็นที่รูดออกมาจากข้อเท้าก็จะได้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับนี่ Peroneus longus นะ อันนี้คือตัว longus ก็ strength ค่อนข้างดีอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่านิวตันนะครับ ฟังก์ชันของคนไข้เนี่ย follow up ไปถึง 5 ปีเนี่ย ankle function ก็ดีนะครับแล้วก็ proprioception ก็ดีนะนี่เป็นงานวิจัยของเราที่ตีพิมพ์เพราะว่าแต่คนต้องเลือกคนไข้ดีๆอย่างคนไข้ที่มีปัญหาข้อเท้าพลิก ankle instability ห้ามใช้นะครับคนไข้ที่เป็น flat foot ไม่ให้ใช้นะครับงั้นต้องเป็นคนไข้ที่ไม่มีปัญหาข้อเท้านะครับเราต้องคุยกันให้ดีก่อนนะอันนี้ก็มีงานวิจัยออกมาเยอะขึ้น allograft เนี่ยนะมีใช้ที่เริ่มต้นที่ศิริราชตอนนี้ก็สภากาชาดเราเริ่มเก็บ Ligament แล้วนะครับ เอามาใช้ในการ reconstruction แต่ว่าใน primary ยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจาก meta analysis พบว่ายังมีปัญหาเรื่องของ failure แล้วก็ revision เนี่ยมากพอสมควรนะ แต่บางประเทศก็ใช้ เราแนะนำให้ใช้ในเคสที่เป็น revision surgery หรือว่าเคสที่เป็น multi ligament หรือว่า knee dislocation นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างที่ใช้ตัว allograft นะครับใน อันนี้เป็น graft ของทางที่กาชาดนะครับ เป็น ACL PCL แล้วก็ MCL นะเพราะว่าที่ range motion ที่ 1 ปีนะฮะก็ดี valgus range motion คนไข้ก็ดีนะฮะไม่มีปัญหาเรื่อง infection ตอนนี้ยังเป็น infection rate ยังน้อยมากนะครับ ใน allograft นะฮะจากของสภากาชาด ทำไงให้มันแข็งแรงฮะ อันดับแรกก็คือในทางเอเชียเราเนี่ยปัญหาคือ graft เราสั้น นะโดยเฉพาะอย่างผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยฮะพอได้ graft สั้นเนี่ยก็จะทำให้ความแข็งแรงหรือว่าเส้นเอ็นก็จะเล็กนะครับ ปัจจุบันมีการพบว่าการทำ reconstruction โดยที่ใช้เอ็น2เส้นนะฮะ นะบางท่านอย่างท่านอาจารย์ชนีก็ prefer ที่จะใช้ semi-ten เส้นเดียวนะ แต่ก็มีงานวิจัยว่าการใช้ 2 เส้นหรือเส้นเดียวเนี่ย donor site morbid ไม่แตกต่างกันนะครับ งั้นสมมุติว่าถ้า graft สั้นก็สามารถใช้ gracilis มาร่วมกับ semitendinosus ได้นะครับ แล้วก็พับทบให้มันได้สั้นๆแบบนี้นะฮะ สั้นๆอ้วนๆ สั้นๆอ้วนๆเนี่ยจะแข็งแรงนะครับ เดิมทีเดียวแล้วต้องเอาแบบ ยาวๆ แต่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ fixation เนี่ยดีขึ้นนะครับ ถึงแม้จะสั้นๆอ้วนๆนะฮะ ก็ยังแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะ เพราะว่า ปัญหาของ คนไทยเนี่ยก็คือกระดูกเล็ก เอ็นก็สั้น งั้นวิธีทำให้มันแข็งแรงคือทำให้มันสั้นแล้วก็ fixation ให้ดี ปัจจุบันเราสามารถจะใช้ fixation ที่เป็น button นะ ยึดบนยึดล่างได้นะครับ มีทั้ง all inside reconstruction นะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่เราทำในคนไข้ที่เอ็นสั้นๆนะครับ พบว่าผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนะฮะ รูปร่าง ACL ออกมาก็ใหญ่ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ นะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบทั้งตัว post op MRI นะครับ จะเห็นว่าถึงแม้เอ็นจะสั้นนะฮะ แต่ว่าเส้นเอ็นก็ใหญ่ได้ขนาดที่ใกล้เคียงธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นเทรนด์นะฮะ ปัจจุบันก็คือเราจะใช้การผ่าตัดแบบนี้มากขึ้น มีการใช้ internal brace มีเทปเข้ามาช่วยนะฮะ อันนี้ยัง controversy นะครับ ก็คือเอามาเสริมเอ็นให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการใช้ อันนี้คือใช้เทปเข้ามาช่วยในการเสริมความแข็งแรง นะครับ ก็มีการใช้ในเอ็นไขว้หลังนะฮะ มีงานวิจัยออกมาว่าผลลัพธ์ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มความแข็งแรง นอกจากนี้เรายังควรได้ยินการใช้เอ็นด้านข้าง นะฮะอันนี้เป็นในกรณีที่คนไข้เนี่ยมีปัญหาข้อหลวมเยอะๆนะฮะเราเรียกว่าเป็นการทำ lateral extra articular tenodesis อันนี้อัปเดตสำหรับพี่ๆน้องๆนะตอนนี้เราจะเห็นว่ามีการเสริมเอ็นด้านข้างเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วหัตถการนี้จริงๆอาจารย์ผู้ใหญ่เราเคยทำมานานแล้วนะอันนี้คือการทำ Lemaire technique นะอาจารย์พงษ์ภาคคงรู้จักนะครับก็เป็นการทำ extra articular มาเสริมความแข็งแรงเพราะ ACL เนี่ยมันจะช่วยป้องกันมันอยู่ตรงกลางมันกันหมุนแต่ว่าการใช้เอ็นด้านข้างเนี่ยจะป้องกันการหมุนได้ดีขึ้นนะครับ นะก็คือใช้ตัว iliotibial band มาเสริมอันนี้เราเรียกว่า LET นะครับ นะฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญที่ผมอยากเน้นก็คือเรื่องการ prehabilitation นะครับก็คือก่อนที่คนไข้จะเข้าคิวผ่าตัดเนี่ยนะให้เน้นเลยนะอันนี้เป็นหน้าที่ของพี่ๆน้องๆช่วยกันนะถ้าเราคนไข้สามารถที่จะ gain range of motion แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อข้อเข่านะให้แข็งแรงก่อนผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัดนี่จะง่ายมากนะครับคนไข้จะสามารถกลับมาใช้งานแล้วก็ rehab ได้เร็วมากอีกอันที่อยากจะเน้นคือเรื่องของการ protection นะครับหลังจากACL reconstruction เนี่ย ACL ให้ลงน้ำหนักได้เลยอย่าไปประคบประหงมมากเพราะว่าการที่เรา over protection เนี่ยคนไข้จะมี arthrofibrosis แล้วก็กล้ามเนื้อจะฝ่อลีบอันนี้คนไข้ที่ผมผ่าเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ถึงตอนนี้ยังไม่ครบ24ชั่วโมงเลยอันนี้เมื่อเช้าผมลาวออนไลน์ ระหว่างที่รถติดมานี่นะฮะก็ให้ลูกศิษย์ส่งมาบอกเอ้ยส่งให้อาจารย์หน่อยเดี๋ยวอาจารย์มีเลคเชอร์ ผ่าเมื่อวานนี้ยังไม่ถึง24ชั่วโมงนะนี่แกเดินได้แล้วนะเดินแบบว่าผมบอกลงน้ำหนักเต็มเท้าไปเลยเต็มเท้านะครับการที่คนไข้ลงน้ำหนักเต็มเท้า quad ได้ทำงานเนี่ยเขาจะฟื้นไวมากอย่าไป over protect ACL ธรรมดาไม่ต้องการ over protection นะครับ full extension ให้ได้ นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ over protection นะครับหลังผ่าตัดใส่สนับนู่นนี่นั่นเข่าติดเลยฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เรากลัวมากก็คือ flexion contracture อาจารย์ชนีสอนผมเสมอว่าให้ full extension ตั้งแต่ day 1เลยถ้าไม่ได้ full extension เนี่ย outcome จะไม่ดีนะครับ งั้นอย่าให้เกิดภาวะนี้อันนี้เป็นนักกีฬาทีมชาติที่ใช้ quadriceps ไปนะฮะอลิสาเขาบอกว่าอาจารย์หนูอ่านมาแล้วหนูขอเอ็นแข็งๆใหญ่ๆงั้นข้างที่หนึ่งเนี่ยผมจัด quadriceps ให้แกไปนะแล้วก็แกก็กลับไปแข่งเรียบร้อยแข็งแรง นะครับแกก็กลับไปเล่นแกเป็น wakeboard แกเล่นอย่างนี้นะ เล่นอย่างนี้ก็เรียบร้อยไม่เหลือนะก็ขาดข้างที่สองนะเนี่ยเรียบร้อยข้างที่สองกลับมาก็บอกได้เหรียญนะฮะอาจารย์ขอแข็งๆแต่ตอนนี้ขอ patellar tendon นะผมก็จัดให้ไปสองข้างนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยดีผ่าไปสองข้างได้เอ็นแข็งๆไปสองข้าง อันนี้เป็นนักวิ่ง4x100ทีมชาติไทยว่าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราดูแลนักวิ่งอยู่ อาจารย์ชนินส่งไม้ต่อให้ผมนะฮะก็ดูแล แต่ว่าคนนี้เขาไม่ได้เอ็นขาดจากการวิ่งนะเขาตกเตียงนะกระโดดเล่นโดดตกเตียงลงมาเอ็นขาดนะฮะ ก็ นักวิ่งต้องใช้เอ็นอะไรฮะ hamstring ได้ไหม ดีไหมไม่ดี นักวิ่งทีมชาติไทยต้องใช้ patellar tendon นะฮะนะคนนี้นะฮะ วิ่งจี๊ดเลยฮะจี๊ดเลย นะครับ กลับไปวิ่งได้ฮะแล้วก็ได้เหรียญมาด้วยนะครับ นะ คนนี้เนี่ยดื้อนะฮะคนไข้กลับไปเล่น2 เดือนเลยฮะหลังผ่าตัดบอกโอ้คุณจารย์ขาดีมากเลย2 เดือนไปเล่นบาสนะขาดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ too early แค่ 2 เดือนเองนะครับ มีการพูดถึง tourniquet ในการผ่าตัดปัจจุบันหลายที่เนี่ยเขาจะเริ่มใช้ tourniquet น้อยลงเพราะ tourniquet ทำให้ muscle ขาดเลือดแล้วก็เขาเชื่อว่าเป็นผลทำให้เกิด muscle atrophy นะครับอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยแนวโน้มเขาจะไม่ใช้ tourniquet ในการผ่าตัด อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์กรกิจเน้นก็คือ arthrogenic muscle inhibition นะฮะระวังอย่าให้เลือดออกในข้อ เพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดเนี่ยนะฮะผมจะ off tourniquet แล้วก็ stop bleeding ก่อนเพื่อให้เข่าเนี่ยมันแห้งที่สุดนะครับ หลังผ่าตัดเนี่ยเข่าคนไข้ก็จะแห้งนะครับ ไม่มีเลือดก็จะไม่มี arthrogenic muscle inhibition กล่าวโดยสรุปนะครับ เทรนด์ในการรักษา ACL ปัจจุบันนะครับ ก็คือ 1 เราจะผ่าตัดเร็วขึ้น แต่การผ่าตัดเร็วขึ้นจะต้องมี rehab ที่ดีนะครับ เพื่อให้คนไข้เนี่ยกลับไปฟื้นฟูเหมือนเดิม อย่า overprotect การ overprotect ไม่ใช่ดีนะ ไม่ได้ทำให้เอ็นติดเร็วขึ้น มันทำให้คนไข้มี complication จากการ overprotection นะครับ แล้วการเลือก graft choice ก็ต้องดูให้ดีว่าจะเลือกอะไรนะครับ นะฮะสุดท้ายแล้วก็ เรื่องของการ rehabilitation นะฮะอย่า overprotect แล้วก็ก่อนผ่าตัดผมรบกวนพี่ๆน้องๆช่วยกันนะกระตุ้นให้คนไข้เนี่ยแข็งแรงแล้วหลังผ่าตัดก็เราช่วยกันให้คนไข้กลับมาเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ